ห้า เหตุผลทำไม Panasonic Lumix จี หนึ่งร้อย ถึงขายดีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Boy Photo Trick นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำกล้อง Panasonic Lumix จี หนึ่งร้อย นะครับ เป็นกล้อง mirrorless รุ่นหนึ่งนะครับที่ขายดีมากๆนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ และเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเลือกซื้อกล้องรุ่นนี้เอาไปใช้งานแบบไหนและไปใช้ทำอะไรนะครับ ตามไปดูคลิปนี้นะครับมีคำตอบแน่นอน แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับผมเหตุผลข้อที่หนึ่งนะฮะ ทำไมคนถึงใช้กล้อง Panasonic Lumix จี หนึ่งร้อย รุ่นนี้นะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ข้อแรกเลยนะฮะ ที่คนนิยมซื้อเพราะเหตุผลนี้ครับ นั่นก็คือกล้องรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับไม้ tripod grip ตัวนี้นั่นเองนะครับ เพราะว่ากล้องถ่ายรูปหรือว่ากล้องถ่ายวิดีโอโดยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมาแค่ตัวกล้องนะฮะ อุปกรณ์เหล่านี้ต้องซื้อเพิ่มนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามาในชุดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งคุณสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแค่ body อย่างเดียว หรือว่าจะเอาเป็นเลนส์แบบนี้นะฮะ กล้องกับเลนส์หรือว่าเอาเป็นชุดนี้ฮะ กล้องเลนส์ไม้นะครับ แต่ถ้าแนะนำนะฮะว่าซื้อชุดนี้นะคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ สินค้ารับประกันศูนย์ ถ้าชำระเต็มจำนวนก็ลดเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ซึ่งไม้ Shooting Grip ตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะมากๆนะฮะสำหรับการที่เราเอาไปใช้ทำ vlog นะฮะ เพราะว่า Panasonic Lumix จี หนึ่งร้อย เนี่ยเป็นกล้องที่ flip จอออกมาได้แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ดูนะครับ อ่า เปิดก่อนนะครับ เปิดเครื่องนะฮะ แล้วก็เวลาที่เราจะใช้งานกับกล้องตัวนี้นะฮะ ให้บิดเลนส์ตัวนี้ออกมานะครับ อ่า แบบนี้ Panasonic Lumix จี หนึ่งร้อย รุ่นนี้นะครับ เป็นกล้องระบบ Micro Four Thirds นะฮะ ใช้เซ็นเซอร์แบบ Micro Four Thirds ซึ่งหมายความว่าเวลาที่เราใช้เลนส์เนี่ย เราสามารถใช้เลนส์ร่วมกับ Olympus ก็ได้นะครับ เลนส์ Panasonic ก็ได้นะครับ หมายความว่าเลนส์คุณจะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ตัวนี้จะเป็นเลนส์ manual นะฮะ สามารถซูมแบบนี้ได้นะครับ เห็นไหม เวลาที่ผมใช้งานง่ายๆเลยนะ หมุนโหมดมาที่ auto บวกแบบนี้นะฮะ ซึ่งระบบโฟกัสเขาเนี่ยก็จะเนี่ยครับ แตะชัตเตอร์ครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาก็จะปรับเป็น เห็นไหม โหมด macro ให้ อันนี้คือความฉลาดของเขานะฮะ Intelligent Auto นั่นเองนะครับ เห็นไหม ก็ปรับง่ายนะ ปรับให้ละนะครับ ก็จะจัดแสงปรับอะไรให้เรียบร้อยนะครับ วิธีการใช้งานไม้ตัวนี้เนี่ยถือว่าง่ายมากๆ โดยที่เราใช้โหมด auto นะอ่ะ ถ้าอันนี้คือปุ่มชัตเตอร์นะครับ เวลาถ่ายรูปนั่นเองนะฮะ เราสามารถกดตรงนี้ได้ หรือว่าจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัด แต่ว่าถ้าเราใช้งาน vlog ตั้งขาแบบนี้คนเดียวนะฮะ หรือว่าใช้งานถ่ายคนเดียวเนี่ย แบบนี้ก็ถือว่าสะดวกนะฮะ กดนี่ สำหรับคนที่ชอบเซลฟี่เป็นชีวิตจิตใจนะครับ กดแบบนี้ได้เลยนะฮะ นี่ นะครับมีเวลาให้เรา acting สาม วินาทีนะฮะ ส่วนอีกปุ่มแดงๆด้านนี้นะฮะก็จะเป็นปุ่มของวิดีโอนั่นเองนะฮะเราสามารถบันทึกวิดีโอได้ โดยที่คุณไม่ต้องเปลี่ยนโหมดนะครับใช้โหมด auto นี่แหละฮะก็สามารถบันทึกได้ทั้งภาพนิ่งและงานวิดีโอนั่นเองนะครับ ถือว่าเก่งมากๆนะฮะ ส่วนในเรื่องของงานวิดีโอเนี่ยถ้าเราบันทึกอยู่นะฮะจึงสังเกตไหมฮะว่ามีเฟรมสีแดงๆขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเพื่อให้เรารู้ว่ากำลังบันทึกวิดีโออยู่นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตที่ดีนะที่พนาจัดมาให้รุ่นนี้นะครับ ถือว่าดีเยี่ยมมากๆนะฮะสำหรับงานวิดีโอ เราสามารถกด stop ตรงนี้ก็ได้ หรือว่า stop ที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่าเห็นไหมง่ายมากๆนะฮะสำหรับไม้ tripod grip นะฮะเราจะ flip เอามาแบบนี้ก็ได้ครับเห็นนะนี่เอามาแบบนี้ก็ได้ แล้วก็สามารถหมุนนะหมุนนะครับ เดี๋ยวผมลองหมุนให้ดูนะ stop ก่อน นี่นี่แบบนี้ก็ได้ครับเห็นนะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ เวลาที่เราจะยกขึ้นมาเซลฟี่นั่นเองก็ถือว่าง่ายนะฮะสำหรับคนที่ทำงานคนเดียวนะครับ ไม่มีกองใหญ่ ๆ สามารถใช้งานแบบนี้ vlog ได้สบายๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมชิ้นหนึ่งนะฮะที่เป็นเหตุผลหนึ่งที่คนส่วนใหญ่เลือกซื้อกล้องรุ่นนี้ เพราะว่ามีอุปกรณ์ที่ทำให้เราสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างง่ายดายและก็ทำงานง่ายนะครับ เวลาที่เราใช้งานคนเดียวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม้ Shooting Grip หรือ Tripod Grip รุ่นนี้ถือว่าดีและเจ๋งและเป็นเหตุผลหนึ่งที่คนเลือกซื้อกล้องรุ่นนี้ด้วยนะครับผมเหตุผลข้อที่สองนะฮะนั่นก็คือ Hybrid ไอ เอส ห้า แกนนะครับ พูดง่ายๆก็นั่นก็หมายความว่ากล้องรุ่นนี้มีระบบกันสั่น ห้า แกนนะครับ เป็นกล้องที่ถ่ายง่ายนะฮะและคุณสามารถใช้งาน vlog นะฮะสำหรับใครนะครับที่เป็นสาย vlog นะฮะสายท่องเที่ยว และชอบการเดินทางนะครับ แนะนำว่ากล้องรุ่นนี้เหมาะมากๆนะครับ เพราะด้วยระบบกันสั่นเนี่ยทำให้คุณเนี่ยสามารถใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะฮะโดยที่คุณเนี่ยอาจจะไม่ต้องพกขาตั้งกล้องนั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าใครเนี่ยใช้งานร่วมกับไม้ตัวนี้นะฮะจะช่วยป้องกันภาพสั่นไหวให้ได้ดีขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานร่วมกันเนี่ยกับระบบกันสั่นที่อยู่ที่เลนส์อยู่แล้วนะฮะและก็ในตัวกล้องนะครับ ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยสร้างสรรค์ผลงานวิดีโอได้ง่ายมากยิ่งขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องพกอุปกรณ์ให้รุงรังมากนะครับ เพราะฉะนั้นมีแค่ตัวกล้องและก็ตัวไม้ตัวนี้นะคุณก็สามารถใช้งานวิดีโอได้อย่างง่ายดายและก็ทำออกมาได้ดีด้วยนะครับกันสั่นตัวนี้นะฮะจะมีอยู่ที่เลนส์นะฮะและก็อยู่ที่ในตัวกล้องนะฮะเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ถ้าคุณใช้งานเป็นงานของวิดีโอนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้กล้องสาย vlog ที่มีกันสั่นดีๆนะฮะแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ Panasonic Lumix จี หนึ่งร้อย นะฮะที่มีระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ Hybrid ไอ เอส ห้า แกนนะครับผม เหตุผลข้อที่สามนะฮะพูดได้เลยนะฮะว่ากล้องรุ่นนี้จัดหนักจัดเต็มในเรื่องของวิดีโอจริงๆนะครับเป็นกล้องที่ราคาที่ถูกที่สุดในตลาดและก็มี V-Log L มาให้ด้วยนะครับสำหรับใครนะฮะที่อยากได้กล้องสักหนึ่งรุ่นเนี่ยเพื่อที่จะเอาสีไป grading ต่อในคอมพิวเตอร์นะฮะเพื่อที่คุณจะ adjust สีได้อย่างที่คุณต้องการนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นกล้องที่มี V-Log L ในตลาดราคานี้ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกไว้เลยนะครับว่ารุ่นนี้เขามีมาให้ในกล้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้น Panasonic Lumix จี หนึ่งร้อย เนี่ยเขาก็จะสามารถสร้างสรรค์วิดีโอเนี่ยได้เหนือกว่าแบรนด์อื่นๆแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะฮะว่า V-Log L เนี่ยคืออะไรนะครับก่อนอื่นนะฮะผมหมุนเข้าไปที่โหมดวิดีโอก่อนนะครับแล้วก็ขออนุญาต บิดเลนส์ก่อนนะฮะบิดเลนส์ออกมาแบบนี้นะฮะ นี่เป็นตัวอย่างนะครับหลังจากนั้นนะฮะให้เราเนี่ยกดเข้าไปที่ตัว Q นะครับนี่ครับ ก็กดลงมาครับนี่ครับเลื่อนมาเรื่อยๆครับเพราะจะมีโหมดสีให้เราเลือกเยอะมากนะจริงๆแล้วต้องบอกก่อนนะฮะว่าไล่ไปตั้งแต่สี standard นะครับสีสด สีธรรมชาตินะครับสีขาวดำเห็นไหม มีให้เลือกเยอะนะฮะ นี่ Portrait นะครับถ้าใครอยากเอาไปถ่ายสีผิวสวยๆเนี่ยก็สามารถใช้งานโหมดนี้ได้นะครับ Custom นะฮะแล้วก็อันนี้เป็น โทน Cinema นั่นเองนะฮะ Cinema ก็จะมีสองสีให้เราเลือกนะครับเห็นไหมส่วน V-Log L คือตัวนี้นะฮะ V-Log L สีเขาก็จะแบบ จืดๆหน่อยนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะเอาสีเนี่ยมา grading เอามาทำต่อภายหลังได้นะฮะเพื่อที่จะ adjust สีเนี่ยได้อย่างที่คุณต้องการนั่นเองนะฮะหรือว่าถ้าคุณมีกล้องประมาณสามตัวเนี่ยสีแต่ละตัวไม่เหมือนกันเลยนะครับกล้องรุ่นนี้ก็ถ่ายเป็น V-Log L ตัวนี้มาได้นะครับและก็เอาไปวางไว้ในคอมพิวเตอร์สีทั้งหมดเราก็จะสามารถ adjust ให้เหมือนกันได้นะครับเหมือนเราใช้กล้องตัวเดียวถ่ายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นงานนี้นะฮะสำหรับช่างภาพมืออาชีพหรือมือสมัครเล่นก็ได้นะครับเราสามารถตั้งค่าแบบนี้แล้วถ่ายออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้กล้องสักหนึ่งรุ่นนะฮะรองรับตั้งแต่ beginner ไปถึงมืออาชีพแนะนำรุ่นนี้นะฮะ Panasonic Lumix จี หนึ่งร้อย และเป็นเหตุผลหนึ่งนะฮะที่คนเลือกซื้อกล้องรุ่นนี้ไปทำ Vlog เพราะว่ามี V-Log L มาให้ในกล้องเลยนะครับผม เหตุผลข้อที่สี่นะฮะนั่นก็คือ Ozo Audio by Nokia หลายๆคนอาจจะงงนะฮะว่าคืออะไรนะครับนั่นก็คือกล้องรุ่นนี้นะฮะได้ใช้เทคโนโลยีของ Nokia นั่นเองนะครับนั่นก็คือ Ozo Audio นะฮะ by Nokia สามารถรับเสียงได้ถึงห้าทิศทางนะครับ ฟังไม่ผิดแน่นอนนะฮะนั่นก็คือการรับเสียงได้สูงถึงห้าทิศทางนะฮะไม่ว่าคุณจะอยู่ทิศทางไหนเนี่ยกล้องรุ่นนี้เขาก็สามารถรับเสียงได้ทุกทิศทางนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดกล้องให้ดูนะฮะว่ารับเสียงด้านไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเปิดกล้องนะฮะ พลิบจอแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องมาเลยนะครับ เราสามารถใช้งานในโหมดของ Automatic ก็ได้นะครับ หมุนมาที่โหมด Auto แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะใช้ในโหมดวิดีโอก็ได้นะครับ จะเห็นไหมครับว่าเวลาที่เราพลิกหน้าจอแบบนี้ออกมานะครับ เราก็สามารถกดตรงนี้ เห็นไหมฮะ เขาก็จะมีให้เลือกเป็น Auto นะครับ Auto Surround นะฮะ แล้วก็ Front นะครับผม Front หมายถึงด้านหน้านะครับ Tracking นี่คือถ้าเวลา Face Detection ขึ้นไปที่ใบหน้าเนี่ย เขาก็จะรับเสียงตามใบหน้าของเราด้วยนะครับ ถือว่าฉลาดมากๆนะฮะ และก็อันสุดท้ายนั่นคือ Back นะฮะ เวลาที่คนส่วนใหญ่อยากพากย์เวลาที่เราไปเที่ยวเห็นวิวสวยๆนะฮะ แต่อาจจะไม่เห็นหน้าเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วไมค์เนี่ยต้องบอกก่อนนะฮะว่าจะรับเสียงด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ แต่ไมค์ของรุ่นนี้นะฮะสามารถรับเสียงด้านหลังตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเก่งและก็ฉลาดมากๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเสียงในเรื่องของ Surround ก่อนแล้วกันนะฮะว่าเสียงที่ออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมขอลองบันทึก และเสียงตอนนี้นะฮะที่คุณได้ยินอยู่นะครับ นั่นก็คือเสียงจากกล้อง Panasonic Lumix จี หนึ่งร้อย นะฮะ โดยบันทึกตรงนี้เนี่ยเป็นเสียงของ Surround นั่นเองนะครับ รับเสียง นะครับ จะเห็นไหมครับว่ากล้องรุ่นนี้ให้เสียงที่มีคุณภาพที่ดี แถมยังให้รอบทิศทางถึง ห้า ทิศทางด้วยนะฮะ ถือว่าเหมาะมากๆนะฮะสำหรับใครที่อยากได้กล้องบล็อกได้เสียงที่ดีด้วย และก็ภาพดีด้วยนะครับ แนะนำรุ่นนี้นะฮะ และเหตุผลข้อที่สี่นั่นก็คือ โอ โซ Audio by Nokia รับเสียงได้ถึง ห้า ทิศทางเลยครับผม มาถึงเหตุผลข้อที่ห้ากันแล้วนะครับ เหตุผลข้อนี้บอกไว้เลยนะฮะ เป็นเหตุผลที่คนเลือกซื้อกล้องรุ่นนี้มากที่สุดนะครับ เพราะว่า Panasonic Lumix จี หนึ่งร้อย รุ่นนี้นะครับ เป็นกล้องที่สามารถทำงาน Live Streaming ได้นะครับ แม่ค้าออนไลน์ ขายเสื้อผ้า ขายกระเป๋า ขายรองเท้า ขายนาฬิกานะครับ นำรุ่นนี้ไปใช้เยอะมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นกล้องที่ให้สีผิวที่สวยมากๆนะ โดยที่คุณไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะครับ เปิดเครื่องออกมาก็สามารถไลฟ์ได้นะฮะ และมีเมนู Clean เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มีช่องเสียบไมค์นะครับ มีหน้าจอที่ฟลิปออกมาแบบนี้ได้นะฮะ นั่นก็คือว่าเป็นกล้องรุ่นหนึ่งที่รองรับงาน live streaming แบบครบวงจรจริงๆนะฮะ และที่สำคัญนะฮะ ถ้าใครนะครับอยากจะได้กล้องรุ่นนี้ไปใช้งานเป็นเว็บแคม ก็สามารถดาวน์โหลดนะฮะ Lumix Webcam Beta นะฮะ มาไว้ในคอมพิวเตอร์นะฮะ และคุณสามารถใช้ ยู เอส บี เส้นเดียวนะฮะ ยู เอส บี เส้นเดียวเนี่ยเสียบไปยังคอมพิวเตอร์ และก็สามารถใช้งาน Live Streaming ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นกล้องรุ่นหนึ่งนะฮะที่ตอบโจทย์ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งาน Live Streaming กับยุคปัจจุบันได้ดีเป็นอย่างยิ่งนะฮะ เพราะว่าหลายๆคนตอนนี้นะฮะไม่ใช่แค่เรื่องขายเสื้อผ้าออนไลน์เท่านั้นนะครับ คุณสามารถใช้เรียนออนไลน์ ประชุมสัมมนาที่บ้านได้นะครับ โดยได้คุณภาพความคมชัดสูงจากกล้องรุ่นนี้ไปใช้งานนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองกล้องรุ่นนี้อยู่นะฮะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะฮะ และข้อที่ห้าเนี่ยเป็นเหตุผลที่คนใช้กล้องรุ่นนี้เยอะมากๆข้อหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเอาไปใช้งานไลฟ์ที่เหมาะกับงานปัจจุบันนั่นเองนะครับผม ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Panasonic Lumix จี หนึ่งร้อย นะครับ ทั้ง ห้า เหตุผลเนี่ยที่ผมได้พูดไปนะฮะเป็นข้อมูลดีๆทั้งนั้นนะฮะและเป็นเหตุผลที่ดีมากๆนะฮะสำหรับใครที่อยากได้กล้องสักรุ่นหนึ่งเอาไปใช้งานอย่างที่ผมพูดนะฮะเสียงดีงานบล็อกดีวิดีโอดี live streaming ดีนะฮะและที่สำคัญมีกันสั่นในกล้องให้ด้วยนะครับใครนะฮะที่อยากได้กล้องแบบนี้นะฮะแนะนำรุ่นนี้เลยนะฮะ Panasonic Lumix จี หนึ่งร้อย นะครับแต่ถ้าใครนะฮะมีเหตุผลนะฮะที่ชอบมากกว่านี้นะฮะคุณสามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะฮะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะฮะว่าเหตุผลที่คุณชอบรุ่นนี้เนี่ยอาจจะมีความแตกต่างไปจากผมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ฟังอยู่นะฮะสามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับและถ้าคุณชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ